ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งไทยและก็สำบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งลาวมื้อนี้สาวยาคนสารคามสิมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่องตำนานแม่น้ำโขงสู่พี่สู่น้องฟัง โดนมาแล้วมีพญานาคสองโตเป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันชื่อพญาศรีสุทโธนาคกับพญาสุวรรณนาค พญานาคทั้งสองโตแบ่งกันปกครองเมืองบาดาลหนองกระแสฝ่ายละครึ่งเมือง คนสมัยก่อนเชื่อกันว่าหนองกระแสก็คือเมืองบาดาลที่อยู่ใต้ทะเลสาบหนองหาน พญานาคทั้งสองโตนั้นมีพญานาคบริวารฝ่ายละ500โต ทุกๆปีทั้งสองฝ่ายสิไปมาหาสู่กันเพื่อเยี่ยมยามถามข่าว ถึงสารทุกข์สุขดิบกันอยู่เสมอบ่เคยขาด อยู่มามื้อหนึ่งพญาศรีสุทโธนาคก็ได้พาบริวารออกไปล่าสัตว์ในป่า บังเอิญว่าล่าได้ช้างป่ามาโตหนึ่งค่ะพี่น้อง พญาศรีสุทโธนาคก็เลยคิดฮอดหมู่ฮักหมู่แพงพญาสุวรรณนาค ก็เลยได้แบ่งเนื้อช้างให้บริวารนำไปให้ครึ่งโต พอพญาสุวรรณนาคได้รับของฝากจากหมู่ฮักหมู่แพงเป็นเนื้อช้างก็ดีใจหลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ส่งสารแสดงความขอบใจมายังพญาศรีสุทโธนาค พร้อมบอกว่าในโอกาสหน้าตนคงสิได้ส่งของฝากมาเป็นการตอบแทนบ้างคือกัน มื้อหนึ่งพญาสุวรรณนาคได้พาบริวารออกไปล่าสัตว์ในป่า โดยล่าได้เม่นมาหนึ่งโต พญาสุวรรณนาคก็เลยสั่งให้บริวารแบ่งเนื้อเม่นออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็เอาไว้กินเอง และอีกส่วนหนึ่งก็ให้บริวารนำไปให้แก่พญาศรีสุทโธนาคเพื่อเป็นของฝาก พญาศรีสุทโธนาคก็ได้รับเนื้อเม่นแล้ว แล้วก็เห็นว่ามันมีจำนวนน้อยผิดกับเนื้อช้างที่ตนนำไปให้ก็เลยเกิดความบ่พอใจ โดยคิดว่าเม่นน่าสิใหญ่กว่าโตช้าง เพราะว่าขนเม่นมันก็ยาวกว่าขนช้างก็เลยบ่รับของฝากนั้น พอพญาสุวรรณนาคได้ยินจั่งซั้นก็เลยบ่สำบายใจ ก็เลยได้ฟ้าวเดินทางมาอธิบายชี้แจงให้พญาศรีสุทโธฟังว่า ถึงแม้ขนเม่นมันสิยาวกว่าขนช้าง แต่เม่นก็โตน้อยกว่าช้างหลาย ฉะนั้นเนื้อเม่นครึ่งโตก็เลยน้อยกว่าเนื้อช้างครึ่งโตแน่นอน แต่พญาศรีสุโธนาคก็บ่ฟังเหตุผลอิหยังเลยนะคะพี่น้องหาว่าพญาสุวรรณนาคนี่เอาเปรียบเจ้าของ ก็เลยเกิดการโต้เถียงผิดกันขึ้นอย่างรุนแรงจนถึงขั้นประกาศท้ารบกันขึ้น พญาศรีสุโธนาคผู้มุทะลุดุดันก็ได้ยกกองทัพพญานาคมาบุกประชิดติดชายแดนเมืองหนองกระแส ด้านที่อยู่ในความปกครองของพญาสุวรรณนาค การเคลื่อนพลมาอย่างหีบฮ้อนเฮ็ดให้น้ำในทะเลสาบหนองกระแสขุ่นเป็นสีชมพู ฝ่ายพญาสุวรรณนาคเห็นจั่งซั้นก็จำใจต้องพาบริวารออกต่อสู้กับหมู่ฮักหมู่แพง เพื่อป้องกันเขตแดนในปกครองของเจ้าของ พญานาคทั้งสองฝ่ายได้เข้าต่อสู้ประหัตประหารกันอยู่โดนถึง7 ปีนะคะพี่น้อง แต่ก็บ่มีฝ่ายใดชนะอย่างเด็ดขาด สงครามนาคเทื่อนี้นะคะพี่น้องก็เฮ็ดให้โลกสั่นสะเทือนหวั่นไหวสะท้านไปถึงสวรรค์และบาดาล เดือดร้อนกันไปทั่วทั้งเมืองมนุษย์เทวดาและก็เมืองนาค จากเรื่องที่เข้าใจผิดกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ฝ่ายพญาแถนผู้เบิ่นใหญ่เทิงแดนสวรรค์นะคะได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เลยเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ณบริเวณสนามรบที่เมืองหนองกระแสพร้อมมีคำสั่งว่า ข้าพเจ้าพญาแถนจอมสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ขอสั่งให้สองฝ่ายหยุดรบกัน พวกเจ้าบ่มีผู้ใดเก่งกว่าไผดอก และขอประกาศให้เมืองหนองกระแสเป็นเขตปลอดสงคราม ให้ทั้งสองฝ่ายจงพาไพร่พลออกจากเมืองหนองกระแสโดยด่วนที่สุด ถ้าเจ้าทั้งสองเก่งอีหลีขอให้ไปสร้างแม่น้ำแข่งขันกันเถิด ไผสร้างแม่น้ำไปถึงทะเลก่อนถือว่าผู้นั้นเป็นผู้ชนะ แล้วข้าพเจ้าสิปล่อยปลาบึกลงในแม่น้ำสายที่สร้างแล้วก่อน พอสิ้นสุดคำสั่งค่ะพี่น้องพญานาคทั้งสองฝ่ายก็ต่างพาไพร่พลแยกย้ายกันไปในทันที โดยพญาศรีสุโธนาคผู้มีอารมณ์อันมุทะลุดุดันและมุ่งหวังที่สิเอาชนะ ก็ได้สร้างแม่น้ำไปทางทิศตะวันออกของเมืองหนองกระแสอย่างหีบฮ้อน บ่พิถีพิถันนะคะพี่น้อง แม่น้ำก็เลยคดเคี้ยวไปตามแนวภูเขาก็เลยได้เอิ้นว่าแม่น้ำโค้ง ต่อมาก็เลยเพี้ยนมาเป็นแม่น้ำโขง ส่วนพญาสุวรรณนาคผู้ใจเย็นสุขุมลุ่มลึกนะคะพี่น้องก็ได้พาไพร่พลสร้างแม่น้ำมุ่งไปยังทิศใต้ของเมืองหนองกระแส โดยตั้งใจสร้างอย่างพิถีพิถันเป็นเส้นตรงเพื่อย่นระยะทางในการสร้าง แม่น้ำสายนี้ก็เลยเอิ้นว่าแม่น้ำน่าน ผลของการสร้างแม่น้ำแข่งขันกันในครั้งนี้นะคะพี่น้องปรากฏว่าพญาศรีสุโธนาคเป็นฝ่ายชนะ พญาแถนจึงปล่อยปลาบึก ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดลงในแม่น้ำโขง และเป็นแม่น้ำสายเดียวเท่านั้นนะคะพี่น้องที่มีปลาบึกอาศัยอยู่จนฮอดซุมื้อนี้ สาวยาคนสารคามขอขอบพระคุณวิเชียรเกตปทุมที่มาของนิทานพื้นบ้านเรื่องตำนานแม่น้ำโขง และก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟัง หากมักนิทานพื้นบ้านสุดตำนานแม่น้ำโขงก็อย่าลืมกดติดตาม พบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไป ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัย ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี สำบายดี